สวัสดีค่ะวันนี้สาวรัตน์พาลงทง วันนี้มีบัดดี้มานำเหรอค่ะพี่น้อง มื้อนี้อิดเล่ามาถ้ามาตะบุรีรัมย์เนาะค่ะ ก็เข้ามาน้ำเล่า มาค่ะมาลุ้นน้ำกันค่ะไออีทสวัสดีค่ะ ครับ มือจับจากบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง มาลุยน้ำกันค่ะ อืม <laughs> เนี่ยเปิดน้ำเฟี้ยงนี่แหละ เพิ่นได้ปลาคอตัวใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องเฮาอั่น มันสิมีรุ่นปลาคอตัวใหญ่คือเพิ่นบ่ ลมแห้งแห้งพี่น้องมื้อนี้หนาวแห้ง แต่ว่าการ ลุยคือเก่าค่ะพี่น้องหนาวปานใดเฮาก็ หากินเนาะบ้านเฮา คันขี้คร้านก็บ่ได้เฮาก็ต้องออกมาหาพอได้กินได้อยู่ค่ะ มื้อนี้มีบัดดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มีบัดดีหลังจากที่บ่มีบัดดีมา ก็สิเกือบๆอาทิตย์แล้วค่ะ คุณยายบ่สบาย ยายบ่ได้มานำ ก็สิมาเลาะผู้เดียวมื้อนี้อั่นไอ้อิดเลามามีบัดดีแล้ว มาลุ้นซอยเลาค่ะ มาลุ้นซอยเลา จับปลาขอนขอนอีหลีค่ะพี่น้อง วางหมองยางไปก็จนว่าเพิ่นตายกองกันเต็มอยู่เป็นตาเสียดายแฮง งาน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 
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกไงปลาดุกตัวนี้
อ้าวปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุกปลาดุกโอ้ตัวใหญ่อยู่
โอ้มาอยู่มาอยู่โคก
นี่ค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาย่าง เลาะมาแล้วค่ะ มาค่ะมาลุ้นเบิ่ง ขอบวกหนึ่งน้ำแห้งแล้วสิมีบ่ มือจับจากบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นปลาดุก
อ้ายมีปลาดุกอยู่พี่น้อง ขอนมืดพี่น้องลมแห้ง ไปพ่ออันบวกไหนเพิ่นก็ขอนหนีเฮาเหมือดมาบ่ทัน ลมแห้งน้ำสิแห้งไว้ค่ะ มีเพิ่นหนีอั่น พากันหนีหมดแล้วบ่ เงียบ แสดงว่าเหลืออยู่ตัวเดียวพี่น้อง แห้งหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ลงมาหากับพ่อ คนน่ะ เพิ่นหาปลาขอนคือกันค่ะ หลายอยู่ โอ้ ทุ่งนาคน ออกมาหา หาอยู่หากินเนาะพี่น้องนั่นไง ได้แล้วหนึ่งตัว ใส่ในถังเลยก็ได้ค่ะ อืมลุงอ๋อใส่ถังเลย อืม โอ้อันนี้ก็สิว่าตัวแรกแหงมันก็บ่แม่นเนาะค่ะ นี่อยู่ อืมนั่นพี่น้องได้แล้ว มาค่ะ ผลเล่าให้กินค่ะ
กำเอากำเอา
จับจากบุรีรัมย์กับพี่น้องผลผลผลเล่ามา นั่นนั่น นั่นดังดินแท้ๆเด้อ โอ้นี่นี่ที่อย่างนี้ ที่จังดินดินนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย อ๋อดินสวยจัง ขอบว่าขอบว่าปลาอย่างคือจังดินดินโอ้ปลาหมอค่ะพี่น้อง
เออ
อ่าตัวงามๆค่ะ น้อง งานอีกแล้วว่าสองมือแล้วพี่น้อง สองมือเลยสองมือ ฮะ เออ พามาลุยจับปลาขอนได้ยังวะ อันดาก็อยากมานำ บ่มื้อนี้บ่ได้ไปว่าวันจันทร์จังสิให้ไป คืออะไรอ่ะพ่อ
ตัวยัง
ไหนดูซิไหนดูซิมันคือหยังล่ะพี่น้อง ไม่ใช่แล้วน่ะน่ะ
เอียน
น่าสิเป็นอืมอืมโอ้โอ้โอ้
บ่แม่นเอียนอิหยัง
โนโนโนอย่าไปจับอย่าไปจับถอยออกมา มีแนวให้ตื่นเต้นเด้อพี่น้องเคลียร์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 อยู่นี่ มีแนวให้ตื่นตื่นเต้นเนี่ย เอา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  ไปหยังไปหยัง อ้าวปลาหมอค่ะ มันก็หาหาตามกันกะก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าสิแห้งหมดแล้วก็สิเหลือแต่อันขอดขอดขอดแถวๆนี้
เพิ่งเพิ่งเห็น
ปลาอะไรคะ
คอ
<laughs> ปลาคอค่ะแต่ว่าบ่แม่นคอใหญ่
นี่เพิ่งเห็น อ่ะ
<laughs> นี่นี่นี่คออยู่แต่บ่ใหญ่ <laughs> นั่นนั่นนั่นเออ
เอ้ากลับนั่นเลยสองตัวเลย
อ้าวได้สองตัวค่ะพี่น้องหมานมันแล่นมาหาหมู่มัน
เออ เออ
โอ้โอ้ ได้ปลาหมอค่ะพี่น้อง ปลาหมอปลากระดี น้ำมันแห้งหมดแล้วค่ะก็สิมีเหลืออยู่แต่แค่อันนี้นะสิเป็นอันห้อยรถเพิ่น มันสิเป็นห้อยรถเพิ่นมันก็สิเหลือถังๆแหน่
จับขึ้นตัวใดก็พ่อเพิ่นปาก
โอ้
อืม อืม
นั่นนั่นนั่น
เลิศ
อืม จับรถ ไปทอดโอ้ปลาดุกโอ้โอ้โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องพอปลาดุกค่ะพี่น้อง นั่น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 โอ้ยปลาดุกปลาหมอด้วยโอ้ยยังหลายค่ะ พ่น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  พ่นพ่น เอา <laughs> พ่น หนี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  เปิดค่ะพี่น้องเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง น้ำปลา ว่ามีแล้วปลาขอนค่ะพี่น้องปลาขอน เปิดเปิดเปิดค่ะพี่น้องเปิด นั่นนั่น
เปิดเอาน้ำห้อยแดงน้ำเอาจ่อยแกะ
พุ่น ทีมงานหาปลาขอนค่ะพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยอิดแล้วหมาน อ้าว รุ่นกันไปค่ะนั่นนั่นปลาหยังพ่อ
คอ
ปลาคอปลาคอน้อยพี่น้องอยู่น้ำมัน ห้อยน้ำแห้งไปแล้วนะ พี่ค่ะมันมันบ่มีน้ำแล้วแต่ว่ามันก็ มันมีห้อยรถ ห้อยเอาเจาะไอ้แจเขาเปิดน้ำ มาค่ะมาค่ะมาลุ้นน้ำกัน
อืม อืมอะไรยังไงล่ะอู้
หมุดดีดี
เฮียอยู่
ปลาอะไรว้าปลาคอค่ะพี่น้อง
อืม
นั่นแหละ ปลาคอ เออน่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่นี่นี่จับเลยจับเลย นี่ค่ะ
แต่รุ่นนี้ละปลาน้อยเออแต่ปลาคนน้อยโอ๊ยไปซะอยากได้ไรก็ได้
อ๋อตัวงามๆอุปทาน
เดินไปเลยค่ะ
นี่เลยค่ะพี่น้องเขาเห็นดินอยู่ห่างงมงมเหมือนกันนะ โอ้พ่ออยู่โอ้ตัวปักใหญ่เลยตากล้องก็งมมือเดียวค่ะพี่น้องเนี่ยโอ้นั่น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  โอ้ได้คือเพิ่นอยู่
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าซ่าว่าสิเฮ็ดว่า
เฮ็ดกินอยู่ไสอยู่เฮียนหั่นล่ะ แสดงว่ามียี่นก พี่น้องมีหัวเจาะไอ้แจนนี่บ่ฮู้ได้ว่ามีบ่ มาเปิดดูกันค่ะ
จับก็จับหัวขวม
มาค่ะมาลุ้นนำไอ้อิดแล้ว เกียร พาไปเบิ่งอัน อันพี่น้องเพิ่นมาหาปลาขอนนำกันเนาะ ไปจับนำเพิ่นเจ้าของก็จับได้อยู่ดอก ว้าวปลา อืมปลาคอค่ะ เดี๋ยวต้องลองแตงแรง แต่ว่า หาไปแล้วล่ะ ปลาขอนเนาะหาลางเที่ยมุดขี้ตมคนหาไปคนหลังมาสวบเข้าไปก็ก็ยังได้อยู่ค่ะ มุดขี้ตมอยู่ มื้อนี้ลมแรงพี่น้อง ลมแรงก็สิได้ยินเสียงเนาะค่ะบางทีเสียงเขาอันในในกล้องเราเนาะ มันสิมีเสียง ลมฝืดๆอยู่ นั่นๆๆๆๆๆ ปลาหมอค่ะ ใช่ๆไอ้อิดแล้วได้ ปลาอะไรคะอุ้ยปลาคอค่ะพี่น้องสองตัวเลยแล้วว่ะอ้อนสองมือเลยค่ะโอ้
มาสองตัวเลย อุ้ยเฮ้ย
เอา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 
เอาเอาตัวนี้แทน
นั่นโอ้
มีตัวแทน
มีตัวแทนอีก อืม ปลาหมอค่ะ นั่นละนั่นละนั่นละเหมือนเห็นอยู่หัน เหมือนเห็นอยู่หันว่ามันปลาคอล่ะ คันเบิ้งคันเบิ้ง
อืม
พอแล้ว นั่น นั่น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 พี่น้องนั่นนั่น
เดียวเอา
นั่นปลาคอ เอาเอาเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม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  ไหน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  ปลายังล่ะโอ้ยปลาคอพี่น้องนั่น โอ้ตัวงามงาม ไหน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 โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกอ๋อ
คอ
ปลาคอพี่น้อง เปิดพี่น้องเปิดเปิดรุ่นน้ำกันค่ะ เอาขั้นค่ะอยู่ใต้เฟืองแล้วบางที่มันอยู่ในเฟืองเป็นหมดเฟือง หมดขี้ตวมค่ะ ปลากระดีค่ะตัวน้อยๆเอาไปทอดพี่น้อง เอาไปให้คุณยายแล้วอั่น เฮ็ดปลาร้า ปีนี้อั่นหาปลาข่อนได้เฮ็ดปลาร้าโอ้ดีใจหลายค่ะพี่น้อง เห็นแม่เราเฮ็ดปลาร้า
อืม
โอ้โอ
กำแม่นเลย
้
อืม
นั่นปลาหมอค่ะ
อุ้ย
เหยียบเลยป่ะพ่อ คนไออิดแล้วเหยียบแล้วพี่น้อง สองมือเลย เปิดน้ำเฟื่องค่ะ เปิดปลาไต่เฟื่องเนาะ ขันไต่เฟื่อง
อืม
นั่นนั่นนั่นพอแล้วพอแล้วนั่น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 
เออ อยู่ใต้เฟือง อู้
ไหนล่ะไหนล่ะนั่นนั่น
อู้เหลือสองตัวเลยเดี๋ยวมาเก่งก่อน
โอ้นั่นนั่นโอ้สองตัวแล้ว เอาเอา
บูน้ำลึกด้วยกัน
ปลาอะไรเอ่ย
เข็ง
งามอยู่ค่ะ เอามึงมึงมาอีกแล้วขอปลาหยังพี่น้อง ปลากระดีค่ะ อู้อู้ ปลาหยังปลาหยัง เอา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 
อืม
นั่นโอ้ปลาหมอสองมือเลยพี่น้อง
นี่แกเป็นว่าปลาหลายหลายเด้อน้ำแต่ว่าน้ำมันหันหลายพุ่นนะ
พี่น้อง
แล้วก็กองคนกองกองงมอยู่พุ่นน่ะมื้อนั้น มื้อมากันสองคน
อืม
เอาหน้าพ่ออยู่บ่
นั่นดิมีอยู่มีปลาหมอ นั่น
ต้นคันคักอยู่ดอก
อืม ขั้น
ไป
นั่นนั่นขั้นไปเรื่อยๆมันอยู่ในเหมือนปลาเฟื่อง ปลาหมอค่ะพี่น้อง ไกลคนคนคน อืมปลาหมอค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องมีปลาดุกอยู่โตหนึ่งโอ้โอ้โอ้เอาอีกแล้วจับเอา นั่นนั่นนั่นโอ้โอ้โอ้นั่นนั่นนั่น
พี่มาตายนะคุ มาเอาอัน พี่พี่มาเอาอยู่คุพี่ไว้
นั่นนั่นโอ้โอ้รุ่นรุ่นค่ะพี่น้องรุ่นเอาลงน้ำแล้ว
อืม
เอาแล้วพ่นดันดันมันขึ้นโอ้นั่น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  เออ งานได้แล้วค่ะ
เออ
ใส่ใส่ใส่ไหนไหนไหน
ยังก่อน เพิ่นว่ายังก่อน
โอ้ยปลาหมอตัวใหญ่ๆค่ะ
เอาคู่ เสียดสีมัน ป่านี้คือคักที่นี่
โอ้ปลาหมอค่ะปลาหมอหลาย ให้ตัวงามๆอ่ะ
<laughs> กันขี้ตมซอยกัน
อืม ปลาหมอเพิ่นนั่นมักมวนในขี้ตมเนาะ
ปลาหมอน้อยนะ
เออก็สิเหมือนแบบว่า คนหาไปหาแล้วหาเราคือกันแหละแต่กับพ่อคือเก่าอยู่
ปลาดุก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 
ก็พ่อเด้อล่ะ
ใช่ใช่ โอ้พี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุกค่ะ
เด้อสิปล่อยปลาคอให้
นั่นนั่นนั่น เอาว้าว
เนี่ยแล้วก็ไล่คุ
นั่น นี่นี่ไม่บอกว่านี่เห็นบอดบอดอยู่นี่
มันจะไปถึง
อืม
ไปยังอ่ะ
อืม
นี่นี่
ปลาหมออยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง
เด้อปลาปลา
อัน
แข็งน้อย
ปลา
คมซอยกันพุ่นเพิ่นได้ปลาคอใหญ่ค่ะพี่น้อง
คอใหญ่เด้อ
โอ้ยไปท่านได้กันคุบปลาคอใหญ่คือเพิ่นอยู่ <laughs> พี่น้องเพิ่นมาหาอัน
นี่นี่
ปลาคือกันค่ะมีแต่ผู้หมานๆค่ะ
แต่แต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่
เพิ่นได้ปลาตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ <laughs>
เอาขึ้นมาอีกก็ใหญ่ แต่ตัวใหญ่เด้อ
เออได้ปลาคอใหญ่ค่ะพี่น้อง
ผู้นั้นตัวนี้ตัวน้อย
อันนี้ปลาคอคือกันแต่ปลาคอหน่อยอีกแล้วอ่ะ <laughs> อ่าแน่นอนนั่น
แม่ปลา
นั่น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 ปลาหยังพี่น้องปลาหมอ อ่าปลาหมอค่ะหมานปลาหมอ ไอ้อีแล้วหมานปลาหมอพี่น้อง เพิ่นหมานปลาคอใหญ่อีแล้วปลาหมานปลาคอน้อยกับปลาหมอ <laughs> อ่า ปึ๊บ โอ้สองมือเลยค่ะ
ไปอีกสักวันก็ได้นะแม่
ว่าเอินพึ่งมาเดี๋ยวก่อนจะไปหาอีกอยู่
เอ้ยไปตั้งนี่ยาก
นั่นปลาหมอค่ะพี่น้องสองมือเลย
สองตัว
โอ้พี่น้องเบิ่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 ง นี่ไง อึ๊บ ตุ่นปลาไตเฟื่องค่ะพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว เปิดเปิดค่ะเปิดพ่อเปิด
อู้
โอ
อู้ปลาดุกตัวใหญ่เลย
้ ว้าวว้าวว้าวพ่อปลาดุกค่ะ
อืม ปลาดุก
นั่นไงนั่นไง
อืม
นั่น โอ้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  เอามือกอดมึง เอามือค่อยๆประคองเพิ่นขึ้นเออนั่นนั่นนั่นเออจังซั่นแหละ อืม เนี่ย ปลาคอใหญ่ค่ะมีปลาคอใหญ่น้ำเพิ่น เพิ่นนั่น หมู่เพิ่นหาไปก่อนแล้วค่ะพี่น้องอันนี้เฮาก็ หาตามหลังเพิ่นโอ้นั่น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 
นี่
นั่นเจอแล้วอยู่ใต้เฟืองค่ะ จะมีปลาดุกค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว พ่อแล้วค่ะพี่น้องนั่นนั่นนั่น ปลาอะไรเอ่ย อืมอืม สองมือเลย ไงนั่นไงนั่นไง อ้าวอ้าวอ้าวเอาล่ะ อืม นั่นนั่นนั่นปลาโอ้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  ว้าวว้าว ปลาคอค่ะ ว้าวว้าวปลาอะไรโอ้ปลาคอพี่น้องปลาคอหน่อย อืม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  อืมได้แล้ว ปลาใต้เฟืองพี่น้อง ปลาน้ำเปียก อ๋อ นั่นปลาคอค่ะพี่น้อง
ผมมาเบิ่งครับ
ว้าวว้าวว้าว
บวกเลยปลา
โคนโคนโคนพี่น้อง
อ้าว โอ้เบิ่ง
นั่นนั่นโอ้
ถึงปลาลูกปลาคอครับเบิ่ง
นั่นนั่น อ้าวอยู่น้ำกันเลยค่ะหมานแล้ว
โอ้อยู่นำกันเลย โอ้
บ่ได้ว่าแม่ดึกถึงบ่น้อง
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องกินบ่อนบ่อนอยู่ห้องร่องงมเบิ่ง
กระคุกระต้าน
ฟึบโอ้ คือเงียบเป็นซีรีส์บ่นึง
ผู้ขักกระคันดี
บ่อนตัวข่อยตัวนี้โอ้โอ้บ่ตัว มีปลากระดีค่ะปลากระดีก็เอาเนาะ
เด้อพี่น้องมาจับปลาเด้อ
โอ้มีแต่ตัวงามๆค่ะ ปลาคอน
ปลาเสี้ยนปลาเสี้ยน
ไปค่ะพี่น้องมื้อนี้กัน สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วค่ะ ไปอีดแล้วยางน้ำหนาไปแล้วค่ะ มื้อนี้มากับไปอีดค่ะ ขอบคุณกำลังใจเนาะค่ะ ที่มาลุ้นจับปลาน้ำกันกับสาวรันเนาะค่ะเนาะ ลุ้นเปิดเฟื่องลุ้นนั่นหาปลาไปน้ำกันโอ้ย หิวข้าวแล้วค่ะมื้อนี้ ขอบคุณมากๆนะคะกำลังใจดีๆคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ